สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MomTalk จิตวิทยาประสาแม่นะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจโลกที่น่าทึ่งมาก ๆ ของเด็ก ๆ วัย 1-3 ขวบกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาเกี่ยวกับพัฒนาการเด็กวัยเตาะแตะเนี่ย เราจะมาเจาะลึกกันค่ะถึงการเปลี่ยนแปลงที่แบบเกิดขึ้นเร็วมากทั้งภาษา การเคลื่อนไหว ความคิดแล้วก็อารมณ์ด้วย
ใช่เลยครับ เป็นช่วงวัยที่เรียกว่าก้าวกระโดดจริง ๆ นะครับข้อมูลที่เรามีก็ชี้เห็นภาพรวมที่น่าสนใจมากเลย ทั้งพัฒนาการตามปกติ แล้วก็พฤติกรรมบางอย่างที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะเจอ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น การแสดงออกว่าไม่ยอมทำตาม หรือความอยากรู้อยากเห็นแบบสุดๆ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งจริง ๆ มันมีความหมายซ่อนอยู่
อ๋อ ค่ะค่ะ น่าสนใจมาก งั้นเรามาเริ่มแกะดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ภาษาเลยเป็นยังไงคะ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องแรก ๆ ที่เห็นชัด
ได้ครับได้เลย คือด้านภาษาเนี่ยพัฒนาเร็วมากจริง ๆ ครับ เด็กวัยนี้เขาจะเริ่มเข้าใจคำง่าย ๆคำสั่งสั้น ๆ ได้เยอะขึ้น
ค่ะ
แล้วคลังคำศัพท์ที่พูดได้ก็จะเพิ่มเร็วมาก จากคำเดียวโดดๆ ก็จะเริ่มเอามาผสมกัน เป็นวลีหรือเป็นประโยคสั้น ๆ สักสองสามคำ
อืม
แล้วก็จะเริ่มเลียนเสียง เรียนท่าทาง หรืออย่างการชี้ของตามชื่อที่เราบอกเนี่ย ก็เป็นสัญญาณที่ดีเลยครับว่าพัฒนาการด้านภาษากำลังไปได้สวย
ค่ะค่ะ แล้วเรื่องการเคลื่อนไหวล่ะคะ อันนี้ก็ดูเหมือนจะพัฒนาเร็วมากๆเลย
โอ้โห ใช่เลยครับ เร็วแบบติดจรวดเลยก็ว่าได้ จากที่เพิ่งเริ่มตั้งไข่ เดินต่อแตะเนี่ย เผลอแป๊บเดียวก็เดินคล่องขึ้น วิ่งได้ ปีนป่าย หรือบางทีก็เตะบอลได้แล้ว
จริงด้วยค่ะ
ครับ ข้อมูลหลายแหล่งที่เราดูก็เน้นย้ำเรื่องนี้ว่า การเปิดโอกาสให้เด็กได้เคลื่อนไหวอิสระเนี่ยสำคัญมาก
อืม
มันไม่ใช่แค่เรื่องกล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับ แต่มันคือการเรียนรู้เรื่องการทรงตัว การกะระยะ การรู้จักร่างกายตัวเองด้วย
น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้ขยับมาที่ด้านความคิดการเรียนรู้บ้าง วัยนี้เขาเริ่มคิดอะไรซับซ้อนขึ้นบ้างคะ
หลักๆ เลยคือขับเคลื่อนด้วยความอยากรู้อยากเห็นเลยครับ เด็กจะสำรวจโลกด้วยการจับ สัมผัส ลองผิดลองถูก
ค่ะ
มีข้อมูลชิ้นหนึ่งที่เราดูชี้ว่า เขาเริ่มเข้าใจเหตุผลง่าย ๆ แล้วนะ เช่น กดปุ่มนี้แล้วมีเสียงเพลง หรือว่าเขย่าของเล่นชิ้นนี้แล้วมันมีเสียงดังออกมา
อ๋อ เหมือนเริ่มเชื่อมโยงเหตุกับผลได้
ประมาณนั้นครับ แล้วก็เริ่มจำแนกรูปทรงง่าย ๆ สีหรือขนาดพื้นฐานได้บ้างแล้ว
แล้วการเล่นบทบาทสมมุติล่ะคะ ที่เราจะเริ่มเห็นเด็กวัยนี้เล่นกัน มีข้อมูลพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับครับ อันนั้นสำคัญเลยนะ การเล่นสมมุติเนี่ย มันเหมือนเป็นการปูพื้นฐานเรื่องจินตนาการ
อืม
แล้วก็เรื่องการเข้าใจมุมมองคนอื่นด้วย รวมถึงทักษะทางสังคมต่างๆ คือเขาเรียนรู้เรื่องซับซ้อนผ่านการเล่นสนุกๆนี่แหละครับ
เข้าใจเลยค่ะ และด้านอารมณ์ล่ะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องใหญ่เลย โดยเฉพาะที่ข้อมูลเรามีพูดถึงเรื่องการต่อต้านบ่อย
ถูกต้องครับ วัยนี้เขาเริ่มรู้จักและแสดงอารมณ์ได้หลากหลายขึ้นนะ ทั้งดีใจ เสียใจ โกรธ กลัว ผิดหวัง
ๆ ค่ะ
ส่วนพฤติกรรมที่เราอาจจะเรียกว่าต่อต้าน เช่นไม่ยอมทำตาม ปฏิเสธ หรือที่บางทีเรียกว่าวัยทอง2ขวบอะไรแบบนั้น
ใช่ใช่ค่ะ ได้ยินบ่อย
ครับ จริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็นสัญญาณของการพัฒนาตัวตนนะครับ คือเขากำลังเริ่มรู้แล้วว่า ตัวเองมีความคิด มีความต้องการของตัวเอง แยกจากพ่อแม่
อ๋อ คือเขาอยากแสดงความเป็นอิสระ
ใช่ครับ เป็นการประกาศอิสรภาพเล็กๆ ของเขานั่นแหละ
แสดงว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่แค่ความดื้อ แต่เป็นส่วนหนึ่งของพัฒนาการที่สำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ควบคู่ไปกับความอยากรู้อยากเห็นที่มันพุ่งสูงปรี๊ดเลยช่วงนี้ อะไรที่ไม่เคยเห็นไม่เคยจับ ก็อยากจะเข้าไปสำรวจ อยากลองไปหมด
ค่ะ เป็นธรรมชาติของวัยนี้จริง
ครับผม ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันก็นำมาสู่ประเด็นสำคัญที่ข้อมูลทุกชิ้นที่เราดูมาเนี่ย เน้นเหมือนกันหมดเลย คือเรื่องการเล่น
ๆ การเล่นนี่เอง
ครับ การเล่นคือหัวใจหลักของการเรียนรู้ของเด็กวัยนี้เลยครับ มันไม่ใช่แค่เล่น ๆ ไปวันๆนะ แต่มันคือกระบวนการที่เขาใช้ทำความเข้าใจโลก สร้างทักษะพัฒนาตัวเองในทุกด้านเลย
ไม่ว่าจะเล่นอะไรก็ตาม
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อบล็อก วิ่งเล่นในสวน เล่นซ่อนแอบ หรือแม้แต่เล่นทำกับข้าว เล่นขายของอะไรพวกนี้ และก็สังคมด้วย
หมายความว่าการที่เราเปิดโอกาสให้เขาได้เล่นอย่างอิสระในที่ที่ปลอดภัย แล้วก็การที่ผู้ใหญ่เข้าไปเล่นด้วยเนี่ยคือกุญแจสำคัญเลย
ถูกต้องที่สุดครับ การเล่นอิสระช่วยให้เขาได้สำรวจ ได้คิด ได้แก้ปัญหา ส่วนการเล่นกับผู้ใหญ่เนี่ยมันช่วยสร้างความผูกพันที่อบอุ่น
อืม
ซึ่งไอ้ความผูกพันนี่แหละครับ คือรากฐานสำคัญของการเรียนรู้ และก็ความมั่นคงทางอารมณ์ของเขาต่อไปในอนาคตด้วย
สรุปได้ว่าการทำความเข้าใจธรรมชาติของเด็กวัย 1-3 ขวบ ทั้งพัฒนาการต่างๆ พฤติกรรมที่อาจจะดูท้าทายอย่างการต่อต้านหรือความซน จากความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ
ครับผม
การตอบสนองด้วยความเข้าใจ ความอดทน แล้วก็สนับสนุนการเรียนรู้ผ่านการเล่นให้เต็มที่เนี่ย จะช่วยให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงวางรากฐานที่ดีมากๆเลยสำหรับการเติบโตของเขา
ใช่เลยครับ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด การสนับสนุนที่เหมาะสมกับวัย จะช่วยให้เด็กๆ เติบโตอย่างมีความสุข และก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอครับ
ค่ะ และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ มีคำถามที่น่าสนใจจากสิ่งที่เราคุยกัน ทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อนะคะ มีวิธีหรือมุมมองในการรับมือกับช่วงเวลาที่ลูกน้อยวัยเตาะแตะ แสดงพฤติกรรมท้าทาย หรือว่าความซนที่เกิดจากความอยากรู้อยากเห็นมากๆ เป็นพิเศษอย่างไรบ้างคะ
อืม น่าคิดครับ
แล้วก็มีกิจกรรมการเล่นแบบไหนที่สังเกตเห็นว่าลูกน้อยเนี่ยชอบมากเป็นพิเศษ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไปพร้อมกับความสนุกสนานนั้นด้วย ลองนำไปคิดต่อกันดูนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราทีมงาน MomTalk จิตวิทยาประสาแม่กันด้วยนะคะ